เฮ้ ชมสิเวลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเด็ดแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้จะสิบเต็มใจแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเขาตุบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่บ้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูนติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะปิงปองปิงปองหล่อแบบปรมาจารย์นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนเหนื่อยรำคาญอะวิววิวโทรเรียกรถพยาบาลหน่อย
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปท้าก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกเหรอเนี่ยแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วโว้ยแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตก
เฮ้ยหล่อ
เราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกว่าไป
หล่อจนตาแตกแตกตาแดกแตกทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไปแดกแดกใจมันเต้นตึกตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกหล่อมันก็เทพบุตรหล่อจะเกือบเดินสะดุดหล่อจะหนูอยากใช้ชุดหล่อจะกำลังกระชุดหล่อจะมาอะไรเราแบบไทยเราก็ใครเราชิบหายกันมันใหญ่เรามาแต่งงานกันไหมแต่งงานกันไหมคะ อยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา โลกก็จะสนเราก็คนทำตำบลเราจะนุ่งยังจำนวนเราก็ดีไม่มีแล้วหล่อวัวตายควายล้มแหละหล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปท้าก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เรา